แพรวเป็นนักศึกษาปี 2ที่เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่หอพักหญิง เธอได้ห้องหมายเลข 307 ห้องถัดไปคือ 308 แต่ห้องนั้นเงียบมาก ไม่มีเสียงคน ไม่มีเสียงเปิดประตู คืนแรกผ่านไป แพรวยังไม่รู้สึกอะไร จนกระทั่ง เสียงเคาะดังมาจากผนังห้อง แพรวเงี่ยหูฟัง เสียงนั้นเบาแต่ชัดเจน แล้วเธอก็ได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาเหมือนเด็กผู้หญิง ช่วยด้วย หนูอยู่ในนี้ แพรวตกใจ แต่เธอยังไม่พูดอะไร เช้าวันต่อมา เธอเดินไปถามแม่บ้าน แม่บ้านพูดช้าๆว่า ห้องนั้นไม่มีคนอยู่หรอกจ้า เคยมีเด็กสาวอยู่ แต่เธอผูกคอตาย แพรวขนลุก หัวใจเต้นแรง แต่เธอก็ยังไม่ย้ายออก คืนนั้นเสียงเคาะกลับมาอีกครั้ง แต่เปลี่ยนตำแหน่ง คราวนี้เสียงเคาะมาจากหน้าประตู แพรวนิ่งไม่กล้าเดินไปเปิด แล้วเธอก็ได้ยินอีกเสียง ช่วยเปิดให้หน่อย หนูหนาว เธอรีบเอาผ้าห่มคลุมโปง นอนไม่หลับทั้งคืน พอเช้า แพรวเก็บของแล้วออกจากหอทันที แต่ใครก็ตามที่ย้ายเข้าห้อง 307 จะได้ยินเสียงแบบเดียวกัน เสียงเคาะจากห้องที่ไม่มีคนอยู่ หนูยังอยู่ในนี้ หลังจากแพรวย้ายออก ห้อง 307 ก็ปิดเงียบอยู่หลายวัน แต่คนที่อยู่ข้างห้อง ห้อง 306 ชื่อว่าเมย์ยังคงได้ยินเสียงแปลกๆเหมือนเดิม คืนหนึ่ง เมย์กำลังจะนอน เธอได้ยินเสียงเคาะ เสียงเดิมที่แพรวเคยเล่าให้ฟัง เธอไม่ได้กลัวมากนัก แต่เธอลองเคาะตอบกลับไป ทันทีที่เธอเคาะ เสียงจากอีกฝั่งก็ตอบกลับมาแรงขึ้น แล้วก็มีเสียงเล็บขูดกำแพง เมย์หยุด เธอนั่งนิ่งอยู่บนเตียงไม่กล้าขยับ เธอได้ยินเสียงเด็กผู้หญิง กระซิบเสียงเย็น อย่าแกล้งหนู คืนนั้นเมย์ไม่ได้นอน เธอเปิดไฟทั้งห้องจนฟ้าสาง วันต่อมา เธอไปถามแม่บ้าน แม่บ้านเริ่มไม่อยากพูด แต่สุดท้ายก็บอกว่า เด็กคนนั้นเคยอยู่ห้อง 308 เธอถูกขังในห้องแล้วไม่มีใครช่วยทัน เขาเจอศพเธอหลังจากเธอตายไป 3 วัน คืนถัดมา เมย์รู้สึกว่าตัวเองกำลังถูกจ้องมอง เธอวางมือถือไว้ถ่ายตอนนอน อยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น คลิปที่เธอดูในเช้าอีกวัน เธอเห็นตัวเองนอนอยู่บนเตียง แต่นาทีที่ตี 32 นาที เธอเห็นเด็กผู้หญิงผมยาวกำลังคลานออกมาจากใต้เตียง คลานช้าๆ จนขึ้นมายืนข้างหมอนของเธอ เด็กคนนั้นยืนมองเมย์อยู่นานมาก ก่อนจะพูดว่า ถ้าเธอไม่ช่วยหนู หนูจะเอาเธอไปด้วย เมย์ไม่ได้อยู่หอนั้นอีกเลย ไม่มีใครติดต่อเธอได้ โทรศัพท์ของเมย์ถูกพบตกอยู่ในห้อง คลิปสุดท้ายในมือถือจบลงตรงภาพเด็กผู้หญิงเดินเข้ากล้องช้าๆ แล้วกระซิบว่า หนูอยู่ข้างหลังเธอ